มีกระแสมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ Honda WRV ที่ณวันนี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว มาดูกันว่ารุ่น SV กับ RS ต่างกันตรงไหน มาเริ่มกันที่กระจังหน้ากันก่อนเลย ถ้าเป็นเวอร์ชัน SV ก็จะมาพร้อมกับลายรังผึ้งอย่างที่เห็นนี้ ซึ่งจะมาเป็นแบบ crossover หลาย ๆ รุ่น แต่ถ้าเป็นรุ่น RS ก็จะมาแบบ HRV เลยตรงที่ว่าจะเป็นแบบบานเกล็ดพร้อมโลโก้ RS เวอร์ชันใหม่พร้อม ก้มมาที่ข้างล่างจะพบว่าถ้าเป็นรุ่น RS ก็จะได้ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED มาจากโรงงาน แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาอดนะครับ ใครอยากได้ต้องไปซื้อเพิ่มเอา แต่เขาบอกเลยว่าเวอร์ชันอินโดนีเซียเขามีมาให้นะ ข้อต่อมาล้ออัลลอยที่รุ่นเริ่มต้นจะให้มา 16 นิ้วก็จริง แต่ดีไซน์นั้นมันคือ Honda BRV Style ขอย้ำเลยนะครับว่าชิ้นส่วนใช้กับ BRV เยอะมาก แต่ลวดลายนั้นมันก็ไม่น่าเกลียดครับ ออกแนวคล้ายๆกับ HRV รุ่นแรก แต่ว่าจะมีการปรับดีไซน์ให้ลดทอนรายละเอียดบางส่วนสำหรับรุ่นล้อ 17 นิ้วก็จะได้ดีไซน์ที่ดูสวยงามขึ้น ก็จะมีการลมสีอะไรต่างๆ ให้ดูปราดเปรียว สังเกตว่าขอบไปต่างๆ นั้นก็จะทำเป็นแบบลวดลายที่ดูสวยงามมาก แต่อยากรู้ใช่ไหมว่าล้อจริงเป็นยังไง ต้องไปดูตัวจริงกันนะครับ ในแง่ฟังก์ชันก็จะได้กระจกมองข้างที่เวลาล็อกรถปุ๊บก็จะพับโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะเป็นออปชันพื้นฐานของรถยนต์ในยุคนี้แล้ว แต่สำหรับ B segment ก็จะให้เฉพาะรุ่นบนๆเท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถติดเพิ่มได้นะสำหรับภายในห้องโดยสารก็จะมีการล็อกธีมไว้อย่างชัดเจนก็คือ ถ้าเป็นรุ่น SV ก็จะเน้นธีมสีน้ำเงินเป็นหลักสีเงินเป็นรองดังนั้นนะครับตะเข็บอะไรต่างๆรวมถึงเบาะนั่งก็จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงิน และถ้าเป็นรุ่น RS แน่นอนว่าอะไรก็ตามที่สามารถทำให้เป็นสีแดงได้ก็จัดไว้ก่อนตั้งแต่แผงแดชบอร์ด แผงประตูและเบาะนั่งสีดำตัดสีแดงเรียกได้เลยว่าแดงเต็มพื้นที่เลย ยิ่งถ้าได้ภายนอกสีแดงนั้นถือว่าครบสมบูรณ์แบบสำหรับพวงมาลัยแน่นอนว่าให้มัลติฟังก์ชันกันครบทุกรุ่นย่อยก็จริง แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะมีแป้น paddle shift สำหรับตบเปลี่ยนเกียร์ด้วย พอเรียกความเร้าใจได้อีกเช่นกัน เงยขึ้นมาข้างบนจะพบแผงบังแดด ซึ่งรุ่นท็อปนั้นจะได้ไฟแต่งหน้ามาครบทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาอย่าง SV แล้วก็ กระจกมองนั้นก็จะมาเป็นแบบธรรมดาธรรมดาบริเวณฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับนั้นอดเลย ถึงแม้ว่าชุดเครื่องเสียงก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับ Honda Connect ที่จะสามารถดูและควบคุมระบบผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย และในขณะเดียวกันลำโพงเองก็จะมีtweeter บริเวณเสาหน้ามาให้อีกด้วยเรียกได้ว่าให้มาแบบครบๆเลย อีกจุดหนึ่งที่แฮชแบ็กรุ่นเล็กๆเขาไม่ชอบใส่กัน แต่สำหรับ Honda WRV เขาก็ให้มานั่นก็คือ ที่พักแขนด้านหลังนะครับ ก็จะสามารถวางแขนได้ และบอกเลยว่าไม่มีที่วางแก้วน้ำให้มานะครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายไหมก็น่าเสียดายนะ แต่ก็ต้นทุนนั่นแหละเนาะ ออปชั่นลูกรักของ Honda ในยุคปัจจุบันอย่าง Lane Watch นั้นก็ให้มาเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้น ซึ่งจะถ่ายทอดภาพผ่านชุดเครื่องเสียงนั่นแหละครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนั้นอดตามระเบียบและติดเพิ่มได้ด้วยสำหรับถุงลมนิรภัยถ้าเป็นรุ่นท็อปสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ ม่านนิรภัยก็จะมีให้ถึง 2 ตำแหน่ง ส่วนด้านข้างกับด้านคู่หน้านั้น ส่วนด้านข้างกับคู่หน้านั้นทุกรุ่นมีหมดเลย ส่วนด้านหน้ากับด้านข้างนั้นทุกรุ่นให้มาครบเลย และแน่นอนว่าถ้าเป็นรถเล็กของ Honda ก็จะมาพร้อมกับมือจับบนหลังคาที่จะมีให้ในฝั่งคนขับสำหรับรุ่นถุงลมนิรภัย 6 ลูกเท่านั้น แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับไม่แน่ใจ ถ้าเกิดใครอยากได้สีแดงต้องไปเล่นรุ่น RS เท่านั้น แถมบังคับหลังคาดำไม่มีอิสระเหมือนกับเวอร์ชันอินโดที่ยังมีโอกาสที่จะเลือกได้ทั้งแบบหลังคาดำหรือหลังคาแดง ซึ่ง HRV รุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปมันก็ต่างกันตรงจุดนี้เลยสำหรับขุมพลังก็จะมีแค่เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร iVTEC กำลังอยู่ที่ 121 แรงม้า แรงบิด 145 นิวตันเมตร มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าคราวนี้ที่เกิดใครอยากได้ Honda WRV ไม่ว่าจะเป็นโซนอินโดหรือโซนไทย จะได้แค่เกียร์อัตโนมัติเท่านั้น เกียร์ธรรมดาอยากได้ใช่ไหม ไปเล่น BRV เอาสำหรับราคาก็จะอยู่ประมาณนี้บอกเลยว่าแน่นอนว่าจะถูกกว่า BRV แต่ถ้าเกิดเทียบกับ Kicks ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณชอบแนวไหน ทั้งนี้ใครสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Honda หรือจะเป็นงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะ แน่นอนนะครับว่าข้อแตกต่างทั้งหมดนี้ ถ้าเกิดคุณสนใจนะ แล้วก็อยากชมตัวจริงๆ ก็ไปดูที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือจะเป็นงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะวันที่อัดคลิปนั้นก็ใกล้เข้ามาแล้วอ่ะ ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวแนวนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ